สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ มื้อนี้สิพามากรอกปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดจากเศษผัก เศษผลไม้ ที่มันเน่ามันเสียหรือว่ามัน เฮาบ่เอา ที่มันเหลืองใบมันเหลืองมันหยังซี้ล่ะ เฮาก็เอามาหมัก หมักแล้วก็ <coughs> หมักให้มันเปื่อย เอาน้ำตาล น้ำตาลใส่ คันมีกาก กากน้ำตาลก็ดีพี่น้อง คันเฮาบ่มีกากน้ำตาล เฮาก็ใส่ไอ้น้ำตาลที่เฮากินกาแฟนี่ล่ะ หรือว่าน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็ได้ น้ำอ้อยคันมันเป็นก้อนเฮาก็ มาทุบๆให้มันละเอียดซะก่อน เพื่อให้มันไปเป็นไอ้อาหาร จุลินทรีย์ จุลินทรีย์เฮามาจากไส เอามาจากนมเปรี้ยว มาผสมกัน เอาลงถัง แล้วเวลานั้นเฮาก็ตักเอาแต่น้ำมัน ตักเอาแต่น้ำมันไปรดหรือเอาไปฉีดต้นไม้ มันก็สิเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่ง ออกผลออกดอกดก มาเบิ่งพี่น้อง สิพามาเบิ่ง มื้อนี้สิกรอกใส่ขวด แล้วก็ บาง บางคนก็ กรอกแล้วก็เอาไปรดเลย บางคนก็ถิ้มไว้ ให้มันสังเคราะห์แสงก็ได้ แต่ส่วนมาก บ่เกินสองมื้อนายจ้างเอาไปรด รดต้นไม้ ส่วนมากเพิ่นสิบ่รดไอ้ พวกไอ้ ต้นไม้ออกดอกออกผลดอก ก็มีนิดหน่อยที่ว่าออกดอกต้น ต้นไม้สวยงาม แต่พูดถึงผัก พวกผักพวกหยังเราบ่ค่อยได้เฮ็ด เราสิเฮ็ดเอาไปรดต้นไม้ไอ้ประดับเรา มื้อนี้เราก็ เราบอกให้กรอกไว้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ เฮาก็สิเอาแต่น้ำมัน กรอกใส่ขวดพี่น้อง บาง บางอันเศษผักมันบ่ทันละเอียด มันบ่ทันเปื่อย เฮาก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าบาง บางอย่างเฮา เฮาบ่ได้ใส่พร้อมกันนะ อันใดใส่ไปก่อนมันก็สิ มันก็สิเปื่อยแล้ว อันใดไป ใส่ทีหลังเฮาก็ มันก็บ่ทันได้เปื่อย นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่างที่ว่ากรอกแล้วแล้วนี่พี่น้อง นี่มันสิออกมาประมาณนี้ บักส้ม บักส้ม บักแสวใส่ได้หมดเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นเม็ดมันบ่ต้องใส่ดอก เพราะว่ามันบ่ มันบ่เปื่อย ไอ้ ถ้าเป็นเปลือกมัน เปลือกผัก เปลือกผลไม้น่ะใส่ไป ไปเลย อยู่ในนี้ยังมีส้มเห็นบ่ ส้มมันเปรี้ยวแล้วบัดทีนี้ เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นก็เอามาใส่ ผักทุกอย่าง ส้มทุกอย่าง ใส่ไป แล้วบาดนี้ ไอไอผลมะกรูด ผลมะกรูดหั่นใส่เทิงเปลือกมันเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิเป็นไอ้กลิ่นไล่ไล่ศัตรูพืชไปนำพร้อม มากรอกกันเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องใครใครกลัวเฮาถิ่มไปซื่อๆ เพราะว่าผักอะที่มันเน่าแล้วเฮาก็ถิ่มไปซื่อๆถิ่มเปล่าประโยชน์คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้เฮาสิได้ปุ๋ย ปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ ผู้ใดมีถังก็เก็บไว้ ใบบอกใบไม้ถ้าบ้านเฮาเนาะ เอาผสมกันได้ สิตักเอาแต่น้ำมันน่ะพี่น้อง มองบ่เห็นเนาะ มันอยู่ไอ้โอ้ยเดี๋ยวหาผ้ารองโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเพราะว่าแฉะมันแฉะกรอกปุ๋ยใส่ขวด กรอกปุ๋ยใส่ขวด เออน้ำปุ๋ยมันสิออกเหลือง เพราะว่ามันมีเปลือกมะละกอนำพี่น้อง เอ่อ เปลือกมะละกอ เปลือก บ่แม่นเปลือกมะละกอไอ้ฟักทองแหมลืมไป ฟักทองกับส้มเดี๋ยวออกเปรี้ยวเปรี้ยว เพราะว่าเราใส่นมเปรี้ยวไปนำพี่น้อง นมเปรี้ยวนี่มันก็สิเป็นฮอร์โมนไอ้เร่ง เร่งดอก เร่ง เร่งผลเด้อพี่น้อง นมเปรี้ยว บ่ยาก ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องสูตรนี่บ่ได้หดแต่อย่างเดียวคืออั่นบ่ทันได้ทดลองหดแต่ข้าวพี่น้องบ่ทันได้บ่ทันได้ทดลองว่า เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะบ่ได้เฮ็ดอยู่ต่างจังหวัดคันเฮ็ดอยู่ต่างจังหวัดอะสิลองลองเอาไปฉีดเป็นฮอร์โมนข้าวอยู่ เพราะว่า เพราะว่าอยู่นี่เอาไปฉีดไอ้ต้นไม้ ต้นไม้ที่มันเป็นดอกแหมจั่งดอกแก้วแหมพี่น้อง ออกดอกออกออกดอกดกดก แต่ว่าบ้านเราบ่ค่อยเฮ็ดดอก ต่างจังหวัดก็มีแต่ซื้อเขาเจ้า ซื้อปุ๋ยหยัง ซื้อแล้วเฮ็ดให้ดินมันแก่น ปุ๋ยอินทรีย์มันเฮ็ดให้ดินแก่น ถ้าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่มันสิดิน ดินสิบ่แก่น ดินมันสิหล่มแล้วก็ต้นไม้ก็สิงาม น้ำซาวข้าวเด้อ บางคนถิ่มเด้อพี่น้อง น้ำซาวข้าวนี่ เอามาเป็นปุ๋ยอย่างดีก็ได้ เอามาหมักกับพืชกับผักนี่ก็ได้ แทน แทนนมเปรี้ยว สองขวด ถังนี่ก็สิได้หลายอยู่แต่ว่าหั้นมื้อนี้สิกรอกแค่ห้าขวดพี่น้อง ผู้ใดมีต้นไม้ประดอกประดับก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อ บ่ต้องซื้อปุ๋ยมาฉีดฮอร์โมงฮอร์โมนมัน ห้ามื้อเฮาหมัก เฮาหมักห้ามื้อ บัดสิผัก ผักบ่ทันเปื่อยเฮาก็ พอมันส่ำใดส่ำหนึ่ง บาง บางอย่างผักมันเปื่อยง่าย ใบ ใบผักมันเปื่อยง่าย หรืออาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้แล้วพี่น้อง เอาเศษผักเศษผลไม้มารวมรวมรวมกันให้มันเปื่อยแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวใส่ หรือเอาน้ำเปล่าๆใส่ คันเอาน้ำเปล่าๆใส่ต้องใส่ไอ้นมเปรี้ยวเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อย คันเรามีน้ำซาวข้าวเราก็บ่ต้องใส่นมเปรี้ยว สามขวดแล้ว ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนำก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง ได้ผลอีหลี ให้กลัวเราสิถิ่มผักเน่าถิ่มซื่อๆ ทำปุ๋ยหมักทำไม่ยาก แต่ว่าคน คนเฮาอั่นบ่มักหลายขั้นตอน คนเฮาน่ะบางครั้งก็ โอ๊ย ช่างมันเถาะ ถิ้มมันไปซะเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเนาะ ที่จริงเฮาสะสมไว้หลายๆมื้อก็ได้ เศษผักบ่แม่นเฮา เฮาไอ้เฮ็ดมื้อเดียวเด้พี่น้อง เศษผักเฮาถิ้มใส่ถังไว้หลายๆมื้อให้มันเปื่อยเองก็ได้ บ่ต้องเอา อย่าเพิ่งผสมสูตรมันก็ได้ ถิ้มไว้ให้มันเปื่อย มันยุ่ยแล้วจั่งเอา มื้อ มื้อใดใกล้ๆเฮาสิใช้ก็จั่งซื้อนมเปรี้ยวมาใส่ ให้เศษผักมันเปื่อยมันหยังไปซะก่อน ได้สี่ขวดแล้ว ขวดสุดท้าย ถามว่ามันมีกลิ่นบ่ มันก็มีนิดหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเศษผักเนาะ เศษผักเวลามันเน่ามันก็สิมีจักหน่อย คันเราบ่อยากให้มันมีเราก็ใส่นมเปรี้ยวไปนั่นล่ะ กับไอ้ ไอ้พวกไอ้กลิ่นหอมของไอ้ผลไอ้นั่นไหม ไอ้มะกรูด ถ้าบ่อยากให้มันมีกลิ่นเหม็นก็เอามะกรูดมาใส่ ตัดตัดตัดเราก็ใส่ลงไปให้มันกินได้กลิ่นมะกรูด สูตรปุ๋ยหมัก สูตรปุ๋ยหมัก ฉีดเป็นฮอร์โมนได้ เอาใส่รากได้ หด หดรากเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาเวลาเฮาไปฉีดน่ะ เฮาผสมน้ำเด้อ ผสมน้ำแหน่จักไอ้หน่อย บ่แม่นจักหน่อยดอกหลายคักๆนี่ล่ะ ขวดนี่น่ะ ใส่น้ำเป็นถังพู้นเดะพี่น้องนี่ ถัง ถังหิ้วของเฮานั่น เพราะว่า เพราะว่าปุ๋ยมัน ปุ๋ยหมักจั่งซี้น่ะ มันมี มันมีสารอาหารหลาย มันแห้ง ต้องไปผสมน้ำ หด บ่ซั้นมัน มันแห้งหลายมันก็สิเหี่ยวตาย ขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง วิธีทำปุ๋ยหมัก ขอบคุณหลายๆจ้า